สวัสดีครับ วันนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่บนโต๊ะนี่ โอ้โห เต็มไปหมดเลย
ค่ะ เยอะมากจริง
ทั้งรายงานจากแบงก์ชาติ เอกสารนโยบายจากคลัง แล้วก็มีเอ่อผลสำรวจความคิดเห็น แล้วก็รายงานข่าวคอรมอด้วย
ๆ เหมือนเราได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์มาเยอะมาก แต่ยังไม่เห็นภาพรวมนะคะ
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยจะมาลองต่อจิ๊กซอว์พวกนี้กันดู ว่าภาพรวมของประเทศไทยช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย
อืม
ภายใต้รัฐบาลใหม่ของคุณอนุทินชาญวีรกูล หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ
เพราะดูเหมือนว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องเจอกับโจทย์ใหญ่หลายด้านมากๆพร้อมกันเลย แถมเวลายังจำกัดอีกด้วย
เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาทีละเรื่องเรื่องไป
ครับ
แต่มันคือการบริหารวิกฤตหลายอย่าง ไปพร้อมๆกัน เหมือนกำลังเล่นหมากรุกหลายกระดานในเวลาเดียวกันเลย
หมากรุกหลายกระดาน
ใช่ค่ะ ทั้งกระดานที่ต้องรีบเดินเพื่อแก้ปัญหาปากท้องเฉพาะหน้า กับอีกกระดานที่ต้องวางแผนยาวๆ เพื่ออนาคตของประเทศ
อืม
โจทย์ใหญ่เลยอยู่ที่ว่าจะจัดลำดับความสำคัญยังไงภายใต้ข้อจำกัดพวกนี้
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากภาพที่ที่ชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ ในเอกสารของกระทรวงการคลังมีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นภาพมาก
อ๋อ
เขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เหมือนรถที่กำลังติดลม
อืม แค่ฟังก็รู้สึกได้เลย
ใช่ครับ แค่ฟังก็รู้สึกถึงความหนักอึ้งแล้ว อาการมันเป็นยังไงกันแน่คะไอ้รถติดลมเนี่ย
เป็นคำที่สรุปสถานการณ์ได้ดีจริง ๆ ค่ะ แล้วข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทเนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำภาพนั้นให้ชัดขึ้นไปอีก
ครับ
คือรายงานฉบับล่าสุดนี่ชี้เลยว่าเศรษฐกิจไทยชะลอตัวลงแบบแบบเห็นได้ชัดเลย การบริโภคในประเทศที่เคยเป็นพระเอกมาตลอดก็เริ่มแผ่ว
เอาเหรอครับ
ค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ตัวใหญ่อย่างภาคการส่งออก ก็โดนผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐเข้าไปเต็มๆ
แล้วที่น่ากังวลกว่านั้น คือตัวเลขเงินเฟ้อที่ติดลบต่อเนื่อง ซึ่งธปทไม่ได้มองแค่ว่ามันเป็นเพราะรัฐบาลลดราคาพลังงานอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ เขามองว่ามันมีสัญญาณอันตรายซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น
ครับ
ค่ะธปทมองว่านี่คือสัญญาณของกำลังซื้อที่อ่อนแอจริง ๆ แล้วมันน่ากลัวตรงที่เศรษฐกิจเรากำลังโตต่ำกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็น แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะถลายเข้าไปสู่ภาวะเงินฝืด
ภาวะเงินฝืด
ใช่ค่ะ ซึ่งภาวะเงินฝืดนี่มันน่ากลัวนะคะ ไม่ใช่แค่ของถูกลงแล้วจะดี
อืม
มันคือวงจรอุบาทที่คนจะชะลอการซื้อของเพราะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะถูกลงอีก
อ๋อ
พอคนไม่ใช้เงิน ธุรกิจก็ขายของไม่ได้กำไรหด ก็ต้องลดการลงทุน สุดท้ายก็คือการปลดคนงาน มันเป็นกับดักที่ธปทพยายามทุกทางที่จะไม่ให้เราตกลงไป
โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วการตัดสินใจของกนงที่ลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งจุดส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นการพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์มันดับไปซะก่อน
ถูกต้องค่ะ แล้วที่น่าสนใจในเหตุผลของกนงคือ เขาไม่ได้มองแค่การกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่ แต่เขาเจาะจงลงไปเลยว่าจะช่วยบรรเทาภาระหนี้ให้กับกลุ่มเปราะบาง
อ๋อ เจาะจงเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่กำลังขาดสภาพคล่องอย่างหนัก นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าปัญหาหนี้สินของคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย คือเรื่องเร่งด่วนที่ต้องผ่าตัดก่อนเลย
โอเคครับ พอเห็นภาพแล้วว่ารถมันติดหล่มหนักขนาดนี้ รัฐบาลก็เลยส่งทีมกู้ภัยลงมาในชื่อนโยบาย Quick Big Win
ค่ะ ชื่อเท่มาก
ชื่อเหมือนสโลแกนโฆษณาเลยนะครับ แต่แนวคิดข้างในนี่น่าสนใจมาก กระตุ้นสั้น ได้ผลยาว และกระจายตัว
แนวคิดนี้มันสะท้อนความพยายามที่จะยิงปืนนัดเดียวให้ได้นกหลายตัวเลยนะคะ
ครับ
กระตุ้นสั้นก็คือแก้ปัญหาร้อนๆตรงหน้า ให้คนรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเร็วที่สุด ได้ผลยาวคือพยายามผูกโยงมาตรการระยะสั้นเข้ากับการวางโครงสร้างในอนาคต
อืม
และกระจายตัวก็คือทำให้ผลประโยชน์มันกระจายไปถึงคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่ไปกองอยู่แค่ที่เดียว
งั้นเรามาลองใช้ภาพรถติดหล่มมาช่วยทำความเข้าใจ ห้า เสาหลักของนโยบายนี้กันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
ถ้าจะเข็นรถที่ติดหล่มอยู่อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ
หาคนมาช่วยกันออกแรงดัน
ซึ่งเสาแรกของ Quick Big Win ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว อืม
ผ่านโครงการอย่างคนละครึ่ง plus และการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันคือการส่งคนไปช่วยดันรถทันทีเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันไปสอดคล้องกับบทวิเคราะห์ของผศดรวันวิชิตบุญโปร่ง ที่บอกว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจในชีวิตประจำวัน
Everyday Economy
ใช่ค่ะ Everyday Economy คือไม่ได้มองแค่ตัวเลข จี ดี พี สวยๆ แต่มองไปที่ผลทางจิตวิทยาด้วย เขาใช้คำว่านโยบายพวกนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกและสัมผัสได้จริง
อ่าฮะ
มันคือการคืนชีวิตชีวาให้ตลาดสด ให้ร้านค้าเล็กๆ ซึ่งเป็นหัวใจของการสร้างความเชื่อมั่นเลยค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ในขณะที่เรากำลังอัดฉีดเงินเพื่อให้คนใช้จ่ายมากขึ้นเนี่ย มันจะไปขัดกับอีกเป้าหมายหนึ่งที่รัฐบาลก็พูดถึงเหมือนกัน
เป้าหมายเรื่องการออมเหรือคะ
ใช่ค่ะ คือการเพิ่มการออมภาคประชาชน เหมือนบอกให้เหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกไปพร้อม ๆ กัน
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ นี่คือความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ในนโยบายเสมอเลยครับ
รัฐบาลอาจจะมองว่านี่เป็นการแก้ปัญหาคนละกลุ่มก็ได้ คนที่ต้องการเงินด่วนเพื่อใช้จ่ายก็ให้เขาไป ส่วนคนที่มีกำลังเหลือก็จูงใจให้เขาออมผ่านสลากหรือพันธบัตร แต่ในภาพรวมมันก็สะท้อนความท้าทายในการสื่อสาร และจัดลำดับความสำคัญว่าตกลงแล้วตอนนี้เราจะเน้นใช้หรือเน้นออมมากกว่ากัน
เอาแหละครับ หลังจากมีคนมาช่วยดันรถแล้ว step ต่อไปก็คือต้องทำให้รถมันเบาลง จะได้เข็นง่ายขึ้น
ค่ะ
ซึ่งก็คือเสาหลักที่ สอง และ สาม การลดภาระหนี้ประชาชน ผ่านกลไก เอ เอ็ม ซี มาช่วยปรับโครงสร้างหนี้เสีย แล้วก็
การเพิ่มสภาพคล่องให้ เอส เอ็ม อี
อ๋อ ผ่านการค้ำประกันหนี้โดยบสย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมาตรการภาษีต่างๆด้วย
สองเสานี้คือการพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเปราะบางที่ธปทเป็นห่วงโดยตรงเลย
ครับ
คือไปช่วยปลดของหนักออกจากรถ ทั้งหนี้สินของคนธรรมดา และปัญหาเงินทุนหมุนเวียนของผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งเป็นฐานล้อสำคัญของรถคันนี้เลย
และสุดท้ายเมื่อรถเริ่มขยับได้แล้ว ก็ต้องมองไปข้างหน้าว่าจะทำถนนเส้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมยังไง
อืม ซึ่งก็คือเสา สุดท้าย การลงทุนเพื่ออนาคตผ่านการเร่งอนุมัติโครงการลงทุนใน บี โอ ไอ และส่งเสริมพลังงานสะอาด
จะเห็นว่ามันมีความพยายามที่จะจัดลำดับการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนเลยนะคะ จากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปสู่การลดภาระ และปิดท้ายด้วยการวางรากฐานเพื่ออนาคตค่ะ
ครับผม
เป็นการพยายามทำตามโจทย์กระตุ้นสั้นได้ผลยาวที่วางไว้นั่นเองค่ะ
ทีนี้พอรัฐบาลวางแผนมาแบบนี้แล้ว แล้วฝั่งประชาชนล่ะ เขารู้สึกยังไงกับแผนนี้
น่าสนใจค่ะ
พอดีเรามีผลสำรวจจากสำนักงานสถิติแห่งชาติอยู่พอดีเลยครับคำตอบที่ประชาชนคาดหวังจากรัฐบาลมากที่สุด สูงถึง สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์คือ การลดค่าครองชีพและควบคุมราคาสินค้า
โห ซึ่งมันก็ตรงเป๊ะกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำในนโยบายเร่งด่วนเลยนะ
ตรงมาก
โดยเฉพาะคนละครึ่ง plus กับบัตรสวัสดิการ เหมือนรัฐบาลจับชีพจรความต้องการของประชาชนได้ค่อนข้างถูกจุดเลย
ใช่ครับ
แต่ในผลสำรวจเดียวกันนี่แหละค่ะ มีอีกตัวเลขที่น่าสนใจมากๆ คือเมื่อถามถึงความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในการแก้ปัญหา
ครับ
คนส่วนใหญ่ถึง ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ตอบว่ามีแค่ระดับปานกลาง
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ ในเมื่อรัฐบาลออกมาตรการที่ดูเหมือนจะตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้ตรงจุดเป๊ะๆ แต่ทำไมความเชื่อมั่นถึงยังอยู่แค่ระดับกลางๆ มันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือคำถามสำคัญเลยค่ะ มันอาจจะตีความได้หลายอย่างนะ หนึ่ง อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความไว้วางใจที่สะสมมา ประชาชนอาจจะยังไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะทำได้จริง
อืม
สอง พวกเขาอาจจะมองว่ามาตรการเหล่านี้เป็นแค่ยาแก้ปวดชั่วคราว ไม่ได้แก้ที่ต้นตอของปัญหาจริงๆ
หรือ
หรือ สาม อาจจะเป็นความล้มเหลวในการสื่อสารที่ยังทำให้ประชาชนรู้สึกว่านี่เป็นแค่นโยบาย ไม่ใช่ทางรอดที่ยั่งยืนจริง ๆ มันสะท้อนว่าการมีนโยบายที่ดีอย่างเดียวไม่พอ แต่การสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นได้นั้นยากกว่าเยอะ
แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะในขณะที่รัฐบาลกำลังพยายามเข็นรถเศรษฐกิจออกจากหล่มอยู่นั้น
ค่ะ
มันดันมีไฟไหม้ใหญ่เกิดขึ้นข้างๆทางด้วย นั่นก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ค่ะ นี่คืออีกสมรภูมิที่รัฐบาลคุณอนุทินหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วมันไม่ใช่แค่ปัญหาความมั่นคง แต่มันกระทบชีวิตคนในพื้นที่โดยตรง
ครับ
แถมยังเป็นตัวแปรที่ดึงทรัพยากรและความสนใจของรัฐบาลออกไปจากปัญหาเศรษฐกิจด้วย
ซึ่งท่าทีของรัฐบาลในเรื่องนี้ดูแข็งกร้าวชัดเจนมาก จากรายงานข่าวการประชุมครม.เราได้ยินนายกพูดเองเลยว่า ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้ว
อืม
พร้อมกับยืนยันว่าจะสนับสนุนกองทัพเต็มที่ และปฏิเสธข่าวลือเรื่องการเจรจาหยุดยิงทั้งหมด
แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เดินเกมการทูตคู่ขนานไปด้วยนะคะ
อ๋อ ยังไงครับ
มีการมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศ ไปชี้แจงข้อเท็จจริงในเวทีโลก เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อน เป็นการสู้ทั้งในสมรภูมิจริง และสมรภูมิข้อมูลข่าวสาร ซึ่งก็ฉลาดดีแต่คำถามที่น่าคิดก็คือ
ครับ ในภาวะที่เศรษฐกิจเปราะบางขนาดนี้ ประเทศเรามีศักยภาพพอที่จะรับมือกับความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ และต้องใช้ทรัพยากรสูงแบบนี้ได้นานแค่ไหน
นั่นสิคะ เกิดขึ้นจริงเลยค่ะ ด้านหนึ่งรัฐบาลพยายามคุมวินัยการคลัง แต่พอเกิดเรื่องความมั่นคงขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องใช้เงิน
อืม
แล้วประเด็นนี้ก็อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศด้วยนะคะ เพราะผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติชี้ว่า การแก้ปัญหาชายแดน คือความคาดหวังอันดับ สาม ของประชาชนเลย สูงถึง สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
มันตอกย้ำว่ารัฐบาลนี้ต้องเป็นนักดับเพลิงในวิกฤตที่ร้อนระอุถึงสองด้านพร้อมกันจริง ๆ
และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่สำคัญที่สุด นั่นคือข้อจำกัดด้านเวลา
ใช่เลย
รัฐบาลชุดนี้มีกรอบเวลาทำงานสั้นๆ เพราะมีภารกิจหลักอีกอย่างที่ตกลงกันไว้ คือต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จก่อนจะยุบสภา
อืม ซึ่งเวลาที่จำกัดนี่แหละที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องนโยบายอย่างชัดเจน
ชัดเจนว่าครับ เราเห็นตัวอย่างเลยในเรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
อ๋อ ของรัฐบาลก่อน
ใช่ครับ ที่เป็นนโยบายเด่นของรัฐบาลก่อน แต่พอมาถึงรัฐบาลนี้กลับส่งสัญญาณให้ชะลอไปก่อน โดยอ้างเรื่องวินัยการเงินการคลัง
นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของความขัดแย้งระหว่างนโยบายที่ได้รับความนิยม กับความยั่งยืนทางการคลังเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งรัฐบาลที่รู้ตัวว่ามีเวลาสั้นๆ อาจจะไม่อยากสร้างภาระผูกพันก้อนใหญ่ทิ้งไว้
แล้วที่ดูย้อนแย้งไปอีกคือมติครม.ที่ให้คุมเข้มการใช้งบตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลัง
ค่ะ ซึ่งถ้าจะอธิบายง่าย ๆ มันคืออะไรครับมาตรานี้
ลองนึกภาพว่ามาตรา ยี่สิบแปด มันเหมือนบัตรเครดิตฉุกเฉินของครอบครัวครับ
บัตรเครดิตฉุกเฉิน
ใช่ครับ ปกติเราจะไม่ใช้พร่ำเพรื่อ จะใช้ก็ต่อเมื่อจำเป็นจริง ๆ เท่านั้น การที่รัฐบาลออกมาบอกว่า ต่อไปนี้เราจะคุมเข้มการใช้บัตรใบนี้ให้มากขึ้น มันก็น่าสนใจมาก
อืม
เพราะในเวลาเดียวกัน รัฐบาลก็กำลังแจกเงินผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่น ๆ อยู่
นั่นสิครับ มันเหมือนกับการพยายามทำตัวประหยัดและใจกว้างในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากว่า จะทำยังไงให้การกระตุ้นเศรษฐกิจที่จำเป็น ไม่ไปขัดกับหลักการที่ตัวเองเพิ่งประกาศออกมา
ท่ามกลางเรื่องร้อนๆทั้งหมดนี้ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นนโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทยเลย แต่กลับเงียบผิดปกติ
เรื่องอะไรคะ
นั่นก็คือโครงการ Land Bridge ครับ พอไปดูข้อมูลในโซเชียลมีเดียแล้ว ระดับการพูดถึงนี่น้อยมากเมื่อเทียบกับประเด็นปากท้องหรือเรื่องชายแดน
นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดที่สุดของช่องว่างระหว่างสิ่งที่รัฐบาลอยากทำกับสิ่งที่ประชาชนสนใจในตอนนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ในขณะที่ประชาชนกำลังกังวลกับค่ากับข้าวพรุ่งนี้ หรือเสียงปืนที่ชายแดน รัฐบาลกลับพยายามพูดถึงเมกะโปรเจกต์ที่ใช้เวลาสร้างเป็น สิบ ปี และเห็นผลในอีกหลายสิบปีข้างหน้า
อืม
มันไม่ใช่ว่าโครงการไม่ดีนะคะ แต่มันอาจจะยังไกลตัวเกินไปสำหรับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ในเวลานี้
มันแสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการสื่อสารของรัฐบาลเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงให้คนเห็นภาพความสำคัญของโครงการระยะยาวท่ามกลางวิกฤตเฉพาะหน้าที่มันบดบังทุกอย่างอยู่
แน่นอนค่ะ เพราะโครงการระดับนี้ต้องอาศัยการยอมรับจากประชาชนอย่างกว้างขวาง การจะผลักดันไปข้างหน้า โดยที่สังคมยังไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ ก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ในอนาคตได้
เอาละครับ พอเราต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว ภาพที่ออกมาก็คือรัฐบาลชุดนี้กำลังสวมหมวกสองใบพร้อมกัน
ค่ะ
ใบหนึ่งคือหมวกของนักดับเพลิง อีกใบคือหมวกของสถาปนิก
ในบทบาทนักดับเพลิงก็คือการวิ่งวุ่นดับไฟวิกฤตเศรษฐกิจและสถานการณ์ชายแดน โดยเครื่องมือที่เห็นผลเร็วอย่าง Quick Big Win
ครับ
และท่าทีด้านความมั่นคงที่ชัดเจน ส่วนในบทบาทสถาปนิกก็คือการพยายามวางอิฐก้อนแรกสำหรับอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการแก้รัฐธรรมนูญหรือโครงการ Land Bridge
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางนาฬิกาการเมืองที่กำลังนับถอยหลังสู่การยุบสภา แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราครับ
อืม
นโยบายระยะสั้นของรัฐบาลดูเหมือนจะตอบโจทย์ปากท้องของประชาชนได้ตรงจุด แต่แต่รายงานของธปทก็ชี้ให้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ลึกกว่านั้น คือเศรษฐกิจที่โตต่ำกว่าศักยภาพมานานแล้ว
ซึ่งนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกันต่อค่ะ ครับ ว่ารัฐบาลที่จำเป็นต้องมุ่งเน้นชัยชนะระยะสั้น เพื่อประคองสถานการณ์ให้ผ่านช่วงเวลาไม่กี่เดือนนี้ไปให้ได้ จะสามารถแก้ปัญหารถติดหล่มในระยะยาวได้จริงหรือไม่
หรือ
หรือมันเป็นแค่การช่วยกันออกแรงเข็นให้รถขยับพ้นจากหล่มโคลนนี้ เพื่อไปเจอกับหล่มโคลนห่างต่อไปที่รออยู่ข้างหน้า นี่คือคำถามที่จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่แท้จริงของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ